คุณมีการกลับมาทำงานอย่างหนักนะคะ เห็นถึงการกลับมาโฟกัสตัวเอง แล้วมันนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงสู่ความสำเร็จเนี่ย จนทำให้คนที่เขาเคยดูถูกคุณ ต้องรู้สึกอาย ในสิ่งที่เขาเคยพูดจาดูถูกคุณว่าคุณ ไม่มีทางที่จะมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็ไม่มีทางที่ชีวิตของคุณจะได้ดีกว่าชีวิตของเขา แต่ตอนนี้นะคะ คุณดึงพลังงานนะคะ กลับมาทำงานพัฒนาตัวเองอย่างหนักค่ะ แล้วก็ไม่หยุดด้วยนะ เรียกได้ว่า 7 วัน 7 วันคือ 7 วันของการทำงานที่ไม่มีวันหยุดเลยสำหรับคุณนะคะ คุณพัฒนาตัวเอง จนแบบ เกือบจะสำเร็จในเป้าหมายตามที่คุณวางเอาไว้ แต่ตอนนี้ทุกอย่างมันโฟมากเลยค่ะแม่หมอเห็นถึงความร่ำรวยนะคะ การเงินการทองที่หลั่งไหลเข้ามาทุกสารทิศ ดีมากเลยอะ่ะ พอคุณดึงพลังงานจากคำดูถูก เอามาเป็นแรงผลักดันนะคะ มาพัฒนาตัวเองมาใช้ในทางที่เป็นเหมือน powerful อะ มันทำให้คุณกลับมีเงินมีทองเห็นถึงความสำเร็จเห็นถึงความมั่งคั่งความร่ำรวยเกิดขึ้น9เหรียญค่ะ ที่สร้างจากน้ำพักน้ำแรงของคุณเอง และเห็นถึงการเงินที่เข้ามาทุกทิศทุกทาง นะคะ เนี่ยมันคือการที่คุณโดนเขาดูถูกเอาไว้เยอะนะคะ คุณโดน คนใกล้ชิดนี่แหละ คนใกล้ตัวนี่แหละ มาดูถูกคุณมาพูดจาทำร้ายจิตใจของคุณนะเขา อาจจะเป็นคนที่หลงอำนาจแล้วก็เป็นคนที่ใช้ความตรงนั้นเอามาดูถูกคุณ แล้วก็พูดจาทำร้ายจิตใจคุณทำอะไรบางอย่างที่ใจของคุณ พังมากๆเกิดขึ้น ซึ่งแม่หมอมองว่าเป็นคนรอบๆตัวเป็นคนรัก แฟนเก่าได้ คนรักเก่าได้นะคะ หรือ คนในครอบครัวหรือคนอะไรสักอย่างที่มันมีความคุ้นเคยมาก่อน คนเหล่านี้แหละเป็นคนที่ดูถูกคุณเอาไว้เยอะมากนะคะ ค่อนข้างจะมีผลต่อจิตใจคุณมาก แต่คุณเปลี่ยนพลังงานนะคะ จากคำดูถูกพวกนั้นเก็บมา เป็นแรงผลักดันให้ตัวเองได้ประสบความสำเร็จ ให้ คนที่เคยดูถูกคุณได้รู้สึกอายอ่ะในสิ่งที่คุณประสบความสำเร็จ แล้วก็ให้เขาได้รู้ว่าสิ่งที่เขาพูดอ่ะมันไม่ได้เป็นจริงเหมือนที่เขาเคยว่าคุณเอาไว้ คือให้เขารู้ไปเลยอ่ะว่าคุณไม่ได้เป็นเหมือนที่เขา ดูถูกคุณไว้อ่ะ คุณใช้แรงผลักดันตรงเนี้ยมาขับเคลื่อน ซึ่งนำไปสู่การมีความเชื่อมั่น การมีเป้าหมาย แล้วก็ลงมือทำมันอย่างชัดเจน ทำแบบไม่หยุดเลยนะคะ ทำทุกวัน ทำทุกวินาที พัฒนาตัวเองตลอดเวลา แต่งตัวดีขึ้น สวยขึ้น หล่อขึ้น ที่สำคัญงานปังขึ้น งานเงินมาแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาของจังหวะเวลาที่คุณประสบความสำเร็จเลยก็ได้ แต่คุณยังไม่ได้ถึงเป้าหมายนั้นนะคะ นี่อย่างที่บอกเลย คุณกำลังรอให้ถึงเป้าหมายที่คุณวางเอาไว้ เพราะอะไรคะ คุณอยากเอาความสำเร็จตรงนี้ ไปฟาดหน้าค่ะ อยากนำความสำเร็จตรงนี้ไปฟาดหน้าคนที่เคยดูถูกคุณเอาไว้ นี่เลย นี่คือ powerful ในใจของคุณมาก มันคือพลังที่ เข้มแข็ง แล้วก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ต้องทำมันให้สำเร็จไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไม่ว่ามันจะยากเย็นแค่ไหนในเส้นทางนี้ คุณไม่สนใจ เพราะว่าคนคนนี้เคยดูถูกคุณไว้เยอะมาก คุณจะต้องทำมันให้สำเร็จ จะต้องเอาความสำเร็จเนี่ย มาฟาดหน้าเขาให้ได้ เพราะว่าคุณเชื่อว่าการเริ่มต้นครั้งนี้จะต้องเปลี่ยนไปด้วยความสำเร็จแน่นอน คุณไม่หยุดหรอกดูแล้วคุณไม่หยุด คุณจะทำมันจนได้ และมันก็ทำได้จริงๆค่ะ ไพ่บอกว่า King of Wands มีเกณฑ์นะที่คุณจะทำทุกอย่างสำเร็จตามเป้าหมายที่คุณวางเอาไว้ แล้วก็เกิดจาก แรงผลักดันจากคำดูถูกบุคคลนี้ที่ทำให้คุณได้ประสบความสำเร็จ ในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ มันใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่บอกว่าคุณเดินถูกทาง คุณใช้พลังงานนี้อย่างถูกต้อง แล้วเดี๋ยวมันจะประสบความสำเร็จมากๆ ดังที่คุณหวังเอาไว้ จนแม่หมอรู้สึกว่าคนที่เคยดูถูกของคุณเอาไว้ ถ้าเขาเห็นคุณได้ดีขึ้นมามากๆเนี่ยนะคะ แม่หมอเห็นถึงความเครียดความกดดันเลยอ่ะ มันคือความละอายอ่ะ คือความแบบเฮ้ย ไม่คาดคิดว่าคุณจะมาไกลได้ขนาดนี้ ไม่เคยคิดมาก่อนว่าคุณจะทำได้ขนาดนี้ มันมีความอึ้ง แล้วก็รู้สึกละอายที่เคยดูถูกคุณเอาไว้ เลิศไหมล่ะ หลงในอำนาจไง บอกแล้วคนเราอย่าดูถูกคนอื่นนะคะ อย่าใช้ พลังงานในทางที่ผิดนะคะ คนเราไม่มีใครดีไปกว่าใครหรอกนะ เนี่ย แล้วบางคนนะมีหน้ามาพูดจาดีกับคุณด้วยนะ คือทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะให้ระมัดระวังเอาไว้นะ เพราะว่าบุคคลเนี่ยเขาไม่ได้ดีกับคุณเลย เป็นเหมือนคู่แข่ง เป็นเหมือนคู่อริ เป็นเหมือนคนที่ริษยาคุณน่ะ มันไม่อยากเห็นคุณได้ดีหรอก แต่แม่หมอรู้ค่ะว่าคุณจะไม่ให้โอกาสคนเหล่านี้เข้ามาทำร้าย หรือไม่ให้โอกาสคนเหล่านี้เข้ามาในชีวิตของคุณมามีบทบาทอะไรก็แล้วแต่คุณจะตัดคนเหล่านี้ออกไปทั้งหมดเลย เลิศค่ะ และนำไปสู่ความมั่งคั่งความร่ำรวยบ้านใหม่รถใหม่ทรัพย์สินมรดกกองเต็มไปหมดเลยค่ะ มาแล้วค่ะ นี่คือความสำเร็จที่คุณจะได้รับ เพราะฉะนั้นต้องทำมันนะคะทำมันให้สำเร็จเลยคุณมาถูกทางแล้ว แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะ น้อมรับพลังงานที่ดีนี้กันไปเลยค่ะ ทุกคนค่ะ ขออำนาจบารมีจากพ่อยกแม่ยกนะคะ ถ้าเกิดว่าทุกคนชอบการอ่านคลิปทำนายทายทักของแม่หมอมาก ทุกคนสามารถร่วมสร้างองค์ปู่องค์ย่ากับแม่หมอนะคะ โดยการโอนเงินนะคะ เป็นค่าครูเล็กๆน้อยๆแล้วแต่เราเลยตามกำลังศรัทธาผ่านบัญชีนี้ได้เลยนะ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะ ให้แม่หมอคืนมาเท่าไหร่ขอเราได้กลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่า แม่หมออยากสร้างปู่พญานาคปู่องค์ดำกับแม่ย่ามณีจันทานาคราชเป็นพญานาคสีดำแล้วก็พญานาคสีขาว เพราะแม่หมอมีความเชื่อว่าการสร้างพญานาคเป็นคู่ที่สำนักของแม่หมอเนี่ยจะเสริมดวงนะคะ ให้เราพบคู่บุญคู่บารมี เสริมดวงความรัก ให้ความรักกลับมาสมหวังตามดั่งพรที่เราขอทุกประการ ขจัดปัดเป่าอุปสรรคปัญหา แล้วก็ล้างคุณไสยมนต์ดำล้างอาถรรพ์ให้ศัตรูหมู่มารแพ้ภัย โดยที่เราไม่ต้องทำอะไร เพราะว่าปู่องค์ดำจะดุมาก และเป็นสายยานที่ตัวแทนแห่งนักรบนะคะ ชนะทุกสนามรบ เพราะฉะนั้นศัตรูหมู่มารแพ้ภัยตัวเองแน่ เพราะว่าท่านจะดุท่านจะมีบริวารที่เยอะมากๆ และนี่คือนะคะข่าวดีของลูกศิษย์แม่หมอที่ได้ร่วมบุญในรอบที่ผ่านมา แล้วเขาก็มีการถูกหวยบ้างนะคะ ได้ขอพรแล้วก็สมดังปรารถนาบ้างนะคะ นี่คือรีวิวนะคะจากทุกคน เพราะฉะนั้นใครที่โอนเงินมาเท่าไหร่ก็อย่าลืมทักไลน์หลังบ้านนะคะแม่หมอแถมวอลเปเปอร์ให้เราไปมูกันฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้น พร้อมกับเลขมงคลตามลัคนาตามวันเกิดนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนนะคะที่ร่วมบุญร่วมสร้างปู่พญานาคครั้งนี้ขอให้เราประสบความสำเร็จ แล้วก็ขอให้สุขสมหวังตามพรที่เราขอไปทุกอย่างทุกประการค่ะ